เธอเคยถูกหัวเราะเยาะ เพียงเพราะความจน แต่ในคืนงานเลี้ยงรุ่นทุกคนกลับต้องกลืนคำพูดตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เธอเตรียมมาคืนนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลหญิงสาวยืนอยู่หน้ากระจกในห้องเล็กๆแสงไฟสีส้มอ่อนสะท้อนบนผิวหน้าที่แต่งอย่างพิถีพิถัน เสียงลมหายใจของเธอสั่นเล็กน้อย คืนนี้คือคืนที่เธอรอคอยมานาน งานเลี้ยงรุ่นหลังจากผ่านไปสิบปี ชื่อของเธอเคยเป็นเรื่องตลกในห้องเรียน เด็กหญิงที่ใส่รองเท้าขาด ถือกระเป๋าผ้าซ่อมเองด้วยด้ายสีแดง เสียงหัวเราะในวันนั้นยังคงก้องในใจ เธอยกมือแตะหูเบาๆต่างหูเพชรแท้แวววาว ของจริงที่เธอซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่ใช่ของปลอมอย่างที่ใครเคยเยาะ เมื่อเธอก้าวเข้าไปในห้องจัดเลี้ยง เสียงเพลงเบาๆผสมกลิ่นน้ำหอมราคาแพง ผู้คนแต่งตัวหรูหราหัวเราะเสียงดัง แต่ทุกสายตาก็เริ่มหันมามอง แสงไฟสปอตไลท์สะท้อนบนชุดราตรีสีดำของเธอ เรียบหรูแต่ทรงพลัง หัวใจเธอเต้นแรงแต่รอยยิ้มยังคงนิ่ง ไม่มีใครจำได้ทันที เพื่อนเก่าบางคนหรี่ตา พยายามนึกชื่อ จนกระทั่งมีเสียงหนึ่งดังขึ้น เธอคือหญิงคนนั้นใช่ไหมคนที่เคยจนที่สุดในห้อง เสียงหัวเราะแผ่วเบาอ่อยขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา เธอยกแก้วไวน์ขึ้นช้าๆแหวนเพชรบนนิ้วสะท้อนแสงวาบเข้าตา ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ร่างสูงในสูทหรูยกมือแตะหลังเธอเบาๆขอโทษที่มาสายที่รัก เสียงเขานุ่มลึกแต่ทุกคนได้ยินชัด ทั้งห้องนิ่งงัน บางคนอ้าปากค้าง เพราะชายคนนั้นคือเจ้าของบริษัทใหญ่ที่ทุกคนใฝ่ฝันจะได้ร่วมงานด้วย หญิงสาวหันไปมองกลุ่มเพื่อนเก่าช้าๆสายตาเธอไม่เยาะไม่โกรธ แต่สงบนิ่งเหมือนน้ำในแก้วไวน์ เธอเอ่ยเพียงคำเดียว ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้ง เสียงดนตรีเริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปทั้งหมด ไม่มีเสียงหัวเราะอีก มีเพียงความเงียบที่กดดันจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง กลิ่นไวน์แดงผสมกับกลิ่นอายของความเสียใจในอากาศ เธอรู้ดีว่าความเงียบในคืนนี้ คือคำตอบของอดีตทั้งหมด และทันใดนั้นเสียงไมโครโฟนดังขึ้นจากเวที ผู้ดำเนินงานเอ่ยชื่อของเธออีกครั้ง พร้อมคำประกาศที่ไม่มีใครคาดคิดและผู้ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นในปีนี้คือคุณพิมลและสิริการ เสียงประกาศนั้นดังชัดเจนทั่วห้อง ทุกสายตาหันมาที่เธออีกครั้ง บางคู่เต็มไปด้วยความตกใจ บางคู่มีแววอายปนสับสน หญิงสาวยืดตัวตรง รอยยิ้มบางปรากฏบนริมฝีปาก เสียงปรบมือเริ่มเบาๆก่อนจะดังขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่สามารถกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงของหลายคนได้ เธอก้าวช้าๆไปยังเวที เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อน ทุกก้าวเหมือนย้ำรอยอดีตที่เธอเคยเดินผ่านมา ทุกคำเยาะเย้ยในวันนั้น กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอยืนอยู่ตรงนี้ เมื่อเธอรับรางวัลจากมือผู้อำนวยการ แสงแฟลชจากกล้องสื่อมวลชนวาบขึ้นไม่หยุด แต่สิ่งที่สะดุดใจที่สุด คือใบหน้าของเพื่อนบางคนที่เคยหัวเราะเธอ น้ำตาคลออยู่ในดวงตาของหญิงคนหนึ่ง เธอคือเพื่อนสนิทในอดีต ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเดินหนีเธอเพราะอายที่ต้องคบคนจน ตอนนี้กลับยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาเบาๆ พิมลรัตน์หันไปมอง สายตาทั้งคู่สบกัน ไม่มีคำพูดใดออกจากปาก แต่ความหมายทั้งหมดได้ถูกถ่ายทอดผ่านสายตา หลังจากขึ้นเวทีเธอกลับมานั่งโต๊ะ เสียงกระซิบดังไปทั่วห้อง บางคนเริ่มพูดถึงบริษัทของเธอ บางคนพยายามยิ้มให้เหมือนไม่เคยเหยียบหัวใจใครในอดีต ชายที่มาด้วยกับเธอยื่นแก้วไวน์ให้ เธอทำได้ดีมาก เขากระซิบข้างหู กลิ่นน้ำหอมของเขาแผ่วเบา แต่กลับปลุกความทรงจำเก่าที่เธอพยายามเก็บซ่อนไว้ ในความวูบหนึ่ง เธอเห็นภาพตัวเองในอดีต เด็กหญิงในชุดนักเรียนเก่าๆ กำลังยืนอยู่ข้างสนาม ถือกล่องข้าวเล็กๆที่ไม่มีใครอยากนั่งกินด้วย เธอหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นไวน์ผสมกลิ่นดอกกุหลาบจากแจกันกลางโต๊ะ มันคือกลิ่นของชัยชนะ แต่แฝงด้วยรสขมของความทรงจำ ทันใดนั้น เสียงผู้ดำเนินรายการดังขึ้นอีกครั้ง ต่อไปเราขอเชิญแขกพิเศษขึ้นมากล่าวแสดงความยินดีกับคุณพิมลรัตน์ แสงไฟส่องไปยังประตูทางเข้า ทุกคนหันไปมอง ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในเงามืด ชายสูงวัยในชุดสูทสีเทา มือของเขาถือไม้เท้า แต่สายตายังคมกริบเหมือนเดิม พิมลรัตน์ชะงัก ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อย เพราะชายคนนั้นคือครูใหญ่ในอดีต ผู้ที่เคยพูดกับเธอในวันสุดท้ายก่อนลาออกว่า เด็กอย่างเธอไม่มีวันไปได้ไกล เสียงกระซิบในห้องเงียบลงทันที ครูใหญ่ยิ้มบาง สายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและบางสิ่งที่คล้ายเสียใจ ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นเธอในวันนี้ เสียงของเขาแผ่วเบา แต่ทุกคนได้ยินชัดเจน พี่มนรัตน์ลุกขึ้นยืน เธอเดินไปช้าๆ หัวใจเธอเต้นแรง ในขณะที่ทั้งห้องเฝ้าดูอย่างเงียบงัน และเมื่อเธอหยุดอยู่ตรงหน้าเขา เธอก้มศีรษะเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยคำที่ไม่มีใครคาดคิด ขอบคุณค่าที่เคยไม่เชื่อในตัวหนู เสียงของเธอนุ่ม แต่ชัดเจนจนได้ยินทั่วห้อง ไม่มีการสั่นไม่มีความโกรธ มีเพียงความสงบนิ่งที่เยือกเย็นจนบรรยากาศทั้งงานหยุดนิ่ง ครูใหญ่ชะงัก แววตาเขาเปลี่ยนไป จากความภาคภูมิใจกลายเป็นความละอายที่ยากจะปิดบัง ฉัน เขาพูดไม่ออก มือสั่นเล็กน้อย ไม้เท้าในมือกระทบพื้นเบาๆเสียงสะท้อนก้องในความเงียบ หญิงสาวยิ้ม ถ้าไม่มีคำพูดของครูวันนั้นหนูคงไม่รู้ว่าแรงดูถูกสามารถกลายเป็นพลังได้มากแค่ไหน เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความสำเร็จ หากเพราะความเข้าใจบางอย่างที่ทุกคนเพิ่งตระหนัก แสงไฟสาดส่องทั่วห้อง บรรยากาศอบอุ่นปนหนาว หลายคนเริ่มหลบสายตา บางคนก้มหน้าลงเหมือนกำลังคิดถึงคำพูดที่เคยเอ่ยในอดีต ชายคนหนึ่งในชุดสูทเข้มยกแก้วขึ้น เขาคือเพื่อนร่วมชั้นที่เคยหัวเราะแรงที่สุด แต่ในคืนนี้ ริมฝีปากเขาสั่น ขอโทษนะพี่มนรัตน์ตอนนั้นฉันมันโง่ เธอหันไป มองหน้าเขา รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้น ตอนนั้นเราทุกคนยังไม่โตพอ ประโยคนั้นทำให้ชายคนนั้นน้ำตาคลอ เขายกแก้วขึ้นช้าๆ และทั้งโต๊ะก็ทำตาม แสงไฟสะท้อนบนแก้วไวน์นับสิบ กลิ่นหอมขององุ่นแดงลอยคลุ้ง แต่ภายใต้ความหอมหวานนั้น ยังมีกลิ่นของอดีตที่ไม่อาจลืม พี่มนรัตน์มองไปรอบห้อง ทุกใบหน้าที่เคยดูสูงส่งในวัยเรียน ตอนนี้กลับดูเล็กลง เธอรู้ดีว่าความร่ำรวยจริงไม่ใช่เงินทอง แต่คือศักดิ์ศรีที่ไม่เคยถูกขาย เสียงเปียโนเริ่มบรรเลงช้าๆ บทเพลงเดิมที่เคยเปิดในวันรับปริญญา เธอหลับตา ทุกภาพย้อนกลับมา เสียงฝนในวันลาออก รองเท้าที่เปียกแฉะ และคำพูดเยาะเย้ยที่แทงใจ เด็กจนอย่างเธอไม่มีทางเทียบใครได้หรอก เสียงนั้นดังในหัวอีกครั้ง แต่ตอนนี้เธอหัวเราะออกมาเบาๆ เพราะในค่ำคืนนี้ เธอคือคนที่ทุกคนมอง และไม่มีใครหัวเราะอีกต่อไป เธอก้าวลงจากเวที สายลมจากเครื่องปรับอากาศพัดกระทบผิว แต่หัวใจกลับร้อนวูบด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ไม่ใช่ความสะใจ แต่คือการปลดปล่อย ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าใบเล็กของเธอดังขึ้น ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เธอชะงัก แม่ เธอกดรับสาย เสียงปลายสายแผ่วเบาและอบอุ่น ลูกอยู่ในงานหรือยังลูกแม่ดูถ่ายทอดสดอยู่เห็นลูกสวยมากเลย น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาเธอ แม่หนูทำได้แล้วนะ เสียงแม่หัวเราะเบาๆ แม่รู้ว่าวันหนึ่งลูกจะทำให้ทุกคนเงียบได้ด้วยความดีของลูกเอง ที่มนรัตเงยหน้าขึ้น มองไปยังแชนเดเลียที่ระยิบระยับเหนือศีรษะ แสงนั้นเหมือนดาวนับพัน สะท้อนอยู่ในดวงตาเธอ แต่ทันใดนั้นเอง ประตูห้องจัดเลี้ยงเปิดออกอีกครั้ง เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังขึ้นจากทางเข้า ชายคนหนึ่งวิ่งตรงมาทางเธอ หน้าของเขาซีดเผือด ถือโทรศัพท์ไว้ในมือ คุณพิมลรัตน์ข่าวด่วนครับ เธอหันขวับ ทุกคนในห้องเริ่มหันตาม เกิดอะไรขึ้น เธอถามเสียงสั่น ชายคนนั้นยื่นโทรศัพท์ให้ หน้าจอแสดงข่าวแจ้งเตือนขนาดใหญ่ ตัวหนังสือสีแดงขึ้นว่าเสียงประกาศจากโทรศัพท์ทำให้ทั้งห้องเงียบสนิท เวลาราวกับหยุดลง แก้วไวน์ในมือของเธอสั่น ของเหลวสีแดงเข้มกระเพื่อมจนหยดลงบนโต๊ะผ้าขาว ว่าอะไรนะ เสียงเธอแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกจากอก ชายที่ถือโทรศัพท์ยื่นให้ต่อ มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสิบห้านาทีที่แล้วครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังควบคุมเพลิงอยู่ เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบตัว บางคนยกมือปิดปาก บางคนมองหน้าเธอด้วยสายตาเวทนา ในขณะที่เธอยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น แสงไฟในห้องดูสว่างจ้าจนแสบตา แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนอยู่ในความมืด เสียงหัวเราะจากเมื่อครู่ยังคงก้องอยู่ในอากาศ ตัดกับเสียงหัวใจที่ดังไม่เป็นจังหวะของตัวเอง เธอคว้าโทรศัพท์มากดดูภาพข่าว ภาพที่ปรากฏคือเปลวไฟสูงเท่าหลังคา ควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำ เงาของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงวิ่งวุ่นอยู่รอบบ้านที่กำลังลุกไหม้ นั่นคือบ้านของเธอจริงๆ บ้านที่เธอสร้างจากศูนย์ บ้านที่มีความทรงจำของแม่ ของวันที่เธอกลับไปกอดแม่ครั้งแรกหลังประสบความสำเร็จ แม่ เสียงเธอหลุดออกมาเบาๆ นิ้วสั่นกดโทรออกหาปลายสาย แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงสัญญาณที่ตัดซ้ำไปมา เหมือนมีมีดบางๆกรีดลงบนหัวใจ ชายคนข้างกายจับแขนเธอไว้แน่น ใจเย็นก่อนผมจะให้คนของบริษัทติดต่อไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ แต่เธอสลัดมือเขาออก น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม แม่อยู่ในบ้านนั้นแม่อยู่คนเดียว เธอวิ่งออกจากห้องจัดเลี้ยง เสียงเรียกตามหลังดังขึ้น พิมลรัตน์เดี๋ยวก่อน แต่เธอไม่หยุด รองเท้าส้นสูงกระแทกพื้นทางเดินหรู เสียงดังสะท้อนในโถงยาว เธอผลักประตูโรงแรมออก ลมกลางคืนกระแทกหน้าเย็นเฉียบ แต่ภายในกลับร้อนระอุด้วยความกลัว รถหรูของเธอจอดอยู่หน้าทางเข้า มือที่สั่นเทาเสียบกุญแจแทบไม่เข้า เครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นพร้อมเสียงคำราม เธอเหยียบคันเร่งจนล้อหมุนแรง เสียงยางเสียดถนนดังแหลมสะท้อนในค่ำคืน ภาพแสงไฟบนถนนพร่ามัว น้ำตาบดบังสายตา แต่ในหัวมีเพียงภาพเดียวแม่ของเธอ เสียงไซเรนของรถดับเพลิงดังอยู่ไกลๆ เธอเร่งความเร็ว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหยุดได้ทุกเมื่อ เมื่อเธอขับรถเข้าใกล้ย่านดอนเมือง ควันดำเริ่มลอยปกคลุมท้องฟ้า แสงไฟจากเพลิงลุกโชติช่วงส่องสว่างทั่วถนน เสียงคนร้องตะโกนดังระงม เธอเบรกกระทันหัน ประตูเปิดออก กลิ่นไหม้คละคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก คุณเข้าไปไม่ได้ครับ อันตรายมาก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงคนหนึ่งรีบเข้ามาขวาง แต่เธอผลักเขาออกด้วยแรงทั้งหมด แม่ฉันอยู่ข้างใน เสียงแตกของไม้หลังคาดัง ปัง เศษไฟปลิวกระเด็นลงใส่เสื้อเธอ ความร้อนแล่นผ่านผิว แต่เธอไม่สนใจ เธอพยายามมองผ่านควัน ทุกสิ่งพร่ามัว บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้เหลือเพียงเปลวไฟและเสียงไม้ลั่นกรอบแกรบ เธอตะโกนสุดเสียง แม่ แม่อยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงเปลวไฟคำรามราวกับกลืนทุกอย่างเข้าไปในท้องของมัน น้ำตาไหลพราก ขาเธอสั่น แต่ก็ยังพยายามพุ่งเข้าไปอีกก้าว ทันใดนั้น มือหยาบของใครบางคนคว้ารอบแขนเธอไว้แน่น อย่าเข้าไป มันกำลังจะถล่ม เธอสะบัดแต่ไม่หลุด ปล่อยฉัน เสียงระเบิดดังสนั่นจากด้านใน แสงไฟพุ่งขึ้นสู่ฟ้า แรงระเบิดสะเทือนจนเธอล้มลงกับพื้น เศษไม้ปลิวกระแทกใส่แขน เลือดซึมออกมาทันที เสียงกรีดร้องดังไปทั่ว เธอเงยหน้าขึ้น เห็นภาพหลังคาบ้านถล่มลงมาทั้งหลัง ดวงตาเธอเบิกกว้าง แม่แม่ของหนูอยู่ในนั้น เสียงเธอขาดห้วง แสงไฟสะท้อนในดวงตา เหมือนโลกทั้งใบกำลังมอดไหม้ไปพร้อมกับทุกสิ่งที่เธอสร้างมา และในวินาทีนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ในมือเจ้าหน้าที่ดังขึ้น เขามองหน้าจอแล้วหันมาทางเธอ สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสน คุณพิมลรัตน์มีคนแจ้งมาว่าแม่ของคุณถูกพาไปโรงพยาบาลแล้วแต่มีบางอย่างที่คุณควรเห็นด้วยตัวเอง เธอลุกขึ้นแทบไม่ทันรู้ตัว หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิดออกจากอก โรงพยาบาลไหนคะ เสียงเธอสั่นจนแทบกลายเป็นเสียงกระซิบ เจ้าหน้าที่มองหน้าเธอ โรงพยาบาลรามาธิบดีครับรถพยาบาลพาไปเมื่อสิบนาทีที่แล้ว โดยไม่รอคำพูดต่อ เธอรีบวิ่งไปที่รถ เท้าเปล่าของเธอกระทบพื้นยางมะตอยร้อนฉ่า ชุดราตรีสีดำขาดวิ่นจากเปลวไฟ ผมยุ่งเหยิงปนกลิ่นไหม้ เธอสตาร์ทรถอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องในความมืด แสงไฟถนนพร่ามัวราวกับทะเลแห่งแสง เธอขับผ่านทุกสัญญาณไฟ เสียงแตรจากรถคันอื่นดังระงม แต่เธอไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว ในหัวมีเพียงภาพใบหน้าของแม่ รอยยิ้มอบอุ่นที่คอยปลอบโยนในวันที่เธอร้องไห้ มือที่เคยซับน้ำตาในวันสอบตก เสียงที่เคยพูดเบาๆว่า ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่ตรงนี้เสมอ ตอนนี้แม่อยู่ที่ไหน เมื่อรถจอดหน้าประตูโรงพยาบาล เธอผลักประตูออกอย่างแรง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตกใจ คุณครับคุณต้องลงทะเบียนก่อน แม่ของฉันอยู่ที่นี่รถพยาบาลเพิ่งมาส่ง เธอตะโกน เสียงของเธอเต็มไปด้วยความแตกสลาย พยาบาลรีบวิ่งออกมาจากโถงทางเข้า คุณพิมลรัตน์ใช่ไหมคะทางนี้ค่ะ เธอวิ่งตามโดยไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้อีกครั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ ทางเดินสีขาวของโรงพยาบาลดูยาวไม่สิ้นสุด แสงไฟนีออนกระพริบเบาๆเหมือนลมหายใจของความหวังที่ริบหรี่ เสียงเครื่องช่วยหายใจดังปี๊ดปี๊ดจากห้องใกล้เคียง กลิ่นยาฆ่าเชื้อและน้ำยาล้างมือแรงจนแสบจมูก พยาบาลหยุดหน้าห้องฉุกเฉิน เธอยกมือขึ้นห้าม ขอให้ใจเย็นก่อนนะคะคนที่ปลอดภัยแล้วแต่ แต่ พิมลรัตน์แทบกลั้นหายใจ พยาบาลหลุบตา มีคนมาด้วยค่ะเขาบอกว่าอยู่กับคุณแม่ตอนเกิดเหตุ เธอขมวดคิ้ว ใครกันคะ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านในห้อง ชายคนหนึ่งเดินออกมา เสื้อผ้าเต็มไปด้วยเขม่าวควัน ดวงตาแดงก่ำเหมือนผ่านไฟนรกมา เมื่อแสงไฟกระทบหน้า หัวใจของเธอหยุดเต้น คุณ เสียงเธอแทบไม่ออกจากลำคอ เขาคืออดีตสามี ชายที่ทิ้งเธอไปเมื่อห้าปีก่อน วันที่เธอยังไม่มีอะไร วันที่เขาพูดว่าฉันไม่อยากอยู่กับคนจนอีกต่อไป ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอ ผมยุ่งเต็มไปด้วยเขม่า มือข้างหนึ่งถือสร้อยคอเส้นเล็กที่เธอจำได้ดี สร้อยนั้นเป็นของแม่ ผมอยู่กับแม่ของคุณตอนเกิดเหตุ เสียงเขาแผ่วเบา ผมพาเธอออกมาทันแต่เธอหมดสติไปก่อนจะถึงรถพยาบาล โลกของพิมลรัตน์เหมือนหยุดหมุน เธอมองเขา ความโกรธความตกใจและความสับสนปะปนกัน ทำไมคุณถึงอยู่ที่บ้านฉัน น้ำเสียงของเธอแข็ง แต่อีกฝ่ายกลับเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดช้าๆเพราะผมกลับไปขอโทษแม่ของคุณ เขาเงยหน้าขึ้น ผมรู้ว่าผมเคยทำผิดกับคุณมากแต่แม่คุณยังคงให้อภัยผม น้ำตาของพิมลรัตน์เริ่มไหล หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ภาพในหัวสับสนยุ่งเหยิง ทั้งความแค้นและความเศร้าไหลมาปนกัน แม่ของฉันอยู่ไหนเธอพูดเสียงสั่น เขาพยักหน้า อยู่ในห้องนั้นเธอฟื้นแล้วแต่เธออยากเจอคุณก่อนจะพูดอะไรสักอย่าง เธอผลักประตูเข้าไปช้าๆภายในห้องมืดสลัว เสียงเครื่องวัดชีพจรดังสม่ำเสมอ แม่ของเธอนอนอยู่บนเตียง ใบหน้าซีดแต่ยังมีรอยยิ้มจางๆแม่ เสียงเธอแผ่วเหมือนเด็กเล็กเรียกหาความอบอุ่น แม่ลืมตาช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความอ่อนโยน ลูกจ๋าแม่ดีใจที่ลูกปลอดภัย พิมลรัตน์ทรุดลงข้างเตียง จับมือแม่ไว้แน่น ความอุ่นในมือทำให้เธอรู้ว่ายังมีชีวิต แม่ไม่เป็นไรใช่ไหม แม่พยักหน้าเบาๆแต่ก่อนที่เธอจะพูดต่อ แม่กลับหันไปมองชายคนนั้นที่ยืนอยู่ตรงประตู ลูกมีบางอย่างที่แม่อยากให้ลูกฟัง เสียงของแม่เบาแต่ชัดเจน เขาไม่ได้กลับมาเพียงเพื่อขอโทษ พิมลรัตน์ชะงัก สายตาแม่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธออ่านไม่ออก แม่บีบมือเธอแน่น ลูกต้องรู้ความจริงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปห้องผู้ป่วยเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจร พิมลรัตน์มองหน้าแม่ด้วยความสับสน หัวใจเต้นแรงอีกครั้งเหมือนจะหลุดจากอก ความจริงอะไรเหรอคะแม่ น้ำเสียงเธอสั่น มือยังคงจับมือแม่แน่นราวกลัวว่าหากปล่อยจะสูญเสียไปอีกครั้ง แม่หันไปมองชายคนนั้น แววตาทั้งสองสบกันสั้นๆก่อนที่แม่จะหันกลับมาหาลูกสาว ลูกจ๋าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้จากเราเพราะหมดรัก พิมลรัตน์ขมวดคิ้ว หมายความว่าอะไรคะ ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึก เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด วันที่ผมจากคุณไปผมไม่ได้หนีเพราะความจนหรือความล้มเหลวของคุณ แต่เพราะผมรู้ว่าผมจะป่วยหนัก ผมไม่อยากให้คุณต้องดูแลคนที่กำลังจะตาย ดวงตาพิมลรัตน์เบิกกว้าง คุณพูดว่าป่วยเหรอ เขาพยักหน้า ผมได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงในตอนนั้น ผมพยายามรักษาตัวอยู่ต่างประเทศ แต่สิ่งเดียวที่ผมคิดถึงตลอดเวลาคือคุณ น้ำตาไหลเงียบๆบนแก้มของพิมลรัตน์ ทุกความโกรธที่เคยมีค่อยๆละลาย เธอมองหน้าแม่ แม่ยิ้มจางๆพร้อมพยักหน้า เขามาหาแม่เมื่อไม่กี่เดือนก่อน เขาอยากให้แม่ช่วยพูดแทน แต่แม่บอกเขาว่าถ้าอยากให้ลูกให้อภัยต้องบอกด้วยตัวเอง บรรยากาศในห้องอบอวลด้วยกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ แต่ในหัวใจของเธอกลับอุ่นขึ้นอย่างประหลาด พิมลรัตน์หันไปมองชายคนนั้นอีกครั้ง เขายืนนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความหวัง ผมแค่ดีใจที่คุณยังมีความสุข ผมไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นคุณอีก แต่ในวันที่ไฟไหม้บ้าน ผมได้ยินเสียงแม่ของคุณร้องเรียกผมเลยเข้าไปช่วย หญิงสาวยืนนิ่ง ภาพทั้งหมดค่อยๆเรียงชัดในหัว ชายที่เธอเคยเกลียดกลับเป็นคนที่ช่วยชีวิตแม่ไว้ เธอก้าวเข้าไปช้าๆ มือสั่นเมื่อยื่นไปแตะมือเขา ขอบคุณที่ยังกลับมาในวันที่ทุกอย่างกำลังจะหายไป เขายิ้มบาง บางครั้งคนเราต้องผ่านไฟไม่จึงจะเห็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ แม่ยิ้มทั้งน้ำตา แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ้าม่านเข้ามา อบอุ่นและอ่อนโยนเหมือนมือของเวลา พิมลรัตน์หันไปมองหน้าต่าง เห็นควันบางๆจากบ้านที่ไม่เมื่อค่ำคืนยังลอยอยู่ไกลๆ แต่แทนที่จะรู้สึกสูญเสีย เธอกลับรู้สึกเหมือนบางอย่างใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น เธอหันกลับมาหาแม่ แม่หนูจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แม่ยิ้ม แม่รู้ว่าลูกทำได้เสมอ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาข้างๆ ดวงตาเขาอ่อนโยน และผมอยากจะช่วยคุณอีกครั้งถ้าคุณยอมให้ผมอยู่ข้างๆ เธอมองเขาเงียบๆก่อนยิ้มบาง ถ้าจะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มจากการให้อภัย เธอยื่นมือให้เขา เขาจับมันไว้แน่น อบอุ่นและสั่นนิดๆเหมือนหัวใจที่ยังเต้นอยู่ เสียงเครื่องวัดชีพจรในห้องดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แทนเสียงหัวใจของสามชีวิตที่กลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้ง นอกหน้าต่างแสงแรกของเช้าวันใหม่ค่อยๆส่องลงบนเมือง กลิ่นดอกไม้จากสวนโรงพยาบาลลอยอ่อนๆเข้ามา หญิงสาวหลับตา หายใจลึก ทุกสิ่งที่เคยไม่พัง ได้แปรเปลี่ยนเป็นเท่าความเข้มแข็ง และในเท่านั้น คือความรักที่ยังไม่ดับแต่เพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง